สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้ว Prommin D.I.Y นะครับวันนี้เรามานอกสถานที่กันนะครับนี่ วันนี้เราจะพามาดูนะครับนี่เทปน้ำหยดนะครับที่เราได้เดินไปนะครับ ด้วยงบไม่แพงนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เทปน้ำหยดเรานะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่เป็นวาล์วนะครับอันนี้เป็นตัวเทปนะครับเทปน้ำหยดนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นแบบระยะห่าง30เซนนะครับ ตัวนี้เทปน้ำหยดที่เราใช้นะครับงบน้อยนะครับงบประหยัดนะครับทำไงก็ได้ให้ต้นทุนมันต่ำที่สุดนะครับตัวนี้ที่ผมทำอยู่นะครับ ผมลงทุนประมาณ800นะครับตัวนี้800นี่คือตัวเทปยังเหลืออยู่นะครับ เพราะม้วนหนึ่ง500กว่าบาทนะครับสั่งมานะครับมัน อยู่ที่ 1,000 เมตรนะครับ อันนี้ ใช้ประมาณน่าจะ100 เมตรได้นะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นเทปนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ต้องซื้อวาล์วตัวนี้ด้วยนะครับนี่ ร้านที่ผมซื้อนะครับเขาแถมลูกยางตัวข้างในนี้มาให้ด้วยนะครับ เนี่ยครับอันนี้คือลูกยางนะครับ เจาะท่ออันนี้เป็นท่อ1 นิ้วนะครับ นี่ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ผมเอา ไอ้ตัวนี้ขึ้นข้างบนนะคลิปน้ำหยดนะครับเอาขึ้นข้างบนนี่ครับ ท่อเราก็เสียบแทงไปเลยนะครับ อันนี้คือวาล์วนะเปิดปิดได้นะครับตัวนี้นี่ ครับ นี่นะครับเดี๋ยวพาเดินดูกัน อันนี้เดินเป็น6เส้นนะครับอันนี้ปลูกพริกนะครับปลูกพริก นี่ ก็ไม่รู้นะครับว่าจะงามขนาดไหนนะ <laughs> เดี๋ยว จะลองเปิดน้ำให้ดูนะครับไม่ได้จัดเหมือนกันนะครับ ข้างหลังนี่ ผมก็ทำแบบเย่ๆไปเลยนะครับนี่นะครับ พอมัดได้ก็มัดไปนะครับว่า ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องความสวยเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ทำไงก็ได้นะครับให้มันไม่มีรูฝั่งท้ายนะครับนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นต้นพริกนะไม่รู้พันธุ์อะไรนะครับ นี่นะครับ ก็ ไอ้ที่ชื้นๆนี้ ไม่ใช่เทปน้ำหยดอย่างเดียวนะครับฝนตกด้วยนะครับ พอดีฝนเพิ่งตกเมื่อวานครับเต็มที่เลยนะครับ นี่นะครับอันนี้เราใช้กับปั๊มตัวเดิมนะครับดูไว้นะครับ ผมใช้เท่านี้นะครับดูว่าแรงดันน้ำจะได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราใช้ปั๊มไอ้ที่ผมรีวิวไปตอนแรกนะครับงบน้อยนะครับ นี่นะครับ ปั๊มงบน้อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ได้สวยงามมากนะครับพอใช้งานได้นะครับตัวนี้ ผมทำอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ไปดูที่ข้างในกันนะครับ นี่ อันนี้ผมก็ต่อไว้แผงเดียวนะครับ นี่ แผงเดียวย้อนแสงครับ นี่นะครับแผงเดียว นี่ครับ มาดูที่เจ้าตัวเบรกเกอร์แล้วกันนะครับ ตัวเดิมนะครับ นี่ เปิดไปเลยนะครับ โอเค เราได้เปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มารอดูกันว่าสายจะตึงไหมนะครับ อันนี้รอน้ำให้เต็มท่อ1 นิ้วตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ผมได้ทำอย่างนี้เลย ออกมาจากท่อนะครับ ผ่านแอร์แวร์นะครับ มายิงตรงมาเลยนะครับ นี่ครับ ปึ๊บ จาก4 หุนนะครับ เป็นให้ได้ขนาด1 นิ้วนะครับ จับดูกันท่อตึงไหม สักพักหนึ่งนะครับ ให้มันถึงหน่อยก็ไม่เชิงว่าตึงมากนะครับ นุ่มๆนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ต้นพริก เนี่ยนุ่มๆนะครับ ไม่ได้ตึงมากนะครับ หรือว่าใครต้องการน้ำให้มันออกแรงกว่านี้ก็ มีวิธีนะครับ ก็ คือเปิดไม่ต้องเปิดทุกเส้น อ้าว เริ่มตึงแล้วครับ นี่ครับ ตึงเปี้ยเลย นะครับ นี่ครับ ตึงมากเลยนะครับ เห็นไหมกดไม่ลงเลยนะครับ นี่ กดไม่ลงเลยนะครับ ตึงมากนะครับ คือโอเคนะครับ ก็ เปิดรถตอนกลางวันอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องเสียสักบาทนะครับ ไม่ต้องเดินรถให้เหนื่อยแรงนะครับ นี่ครับ เดินจัดก่อนนะครับ ไม่ต้องรถให้เปลืองแรงนะครับ แบบนี้ งบน้อยด้วยนะครับ อันนี้ยังไม่รวมปั๊มนะครับ ถ้ารวมปั๊มแล้วคุณอยากปลูกอะไรก็ปลูกนะครับ ต้นทุนมันจะ แทบจะไม่มีเลยนะครับ ถ้าเราได้ลงทุนชุดนี้ไปแล้วนะครับ ว่าได้ใช้ได้อีกยาวอยู่นะครับ ก็จะได้เป็นผลกำไรมานะครับ เพราะว่า1,000 เมตรนี้ไม่ใช่แค่นี้นะ1,000 เมตรเราใช้ได้อีกเยอะนะ ใช้ได้เยอะแยะเลย1,000 เมตร แล้วแต่คุณนะครับ คุณอยากเอาไปทำอะไรนะครับ นี่นะครับ นี่ดูเส้นสุดท้ายไหมตึงเปี้ยเลยนะ นี่แหละครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเทปน้ำหยดเรา ราคาประหยัดนะครับตัวนี้ ก็ ถูกกว่าใช้สาย PE นะ ผมเคยใช้สาย PE เมื่อก่อนนี่ ควบคุมแรงดันน้ำยากด้วยอันนี้ใช้หัวแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ อันนี้ว่าใช้รถต้นไม้ต้นใหญ่นะครับใช้พวกรถมะละกอนะฮะ ผมก็งงนะต้นมะละกอมันก็แปลกของมัน มันมาขึ้นงามตรงแผงนะครับ ว่าจะตัดทิ้งอยู่นะครับกลัวตกใส่แผงนะครับ ดูตรงอื่น ตรงนู้นก็ไม่งาม ตรงนี้ก็ไม่งาม ตรงนี้ก็ไม่งามนะครับ แต่ต้นนี้นะลูกดกมากเลยนะครับ ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมแนะนำนะครับ ตรงนี้นะครับ ใครงบประหยัดนะครับ หาเหล็กนะครับลนไฟเจาะนะครับ แต่อาจจะไม่ได้แน่นมากนะเหมือนของผมนะครับ มันก็อาจจะมีน้ำ กระเด็นออกบ้างนะเพราะตอนกลางวันนี้น้ำแรงมากเลยนะครับ เราต่อเพิ่มอีกเส้นหนึ่งก็ยังได้นะครับ ตัวนี้ เหล็กที่ผมใช้เหรอนี่ ตัวนี้นะครับ นี่ นะครับ นี่รนไฟนะครับ เห็นไหมเศษท่อยังอยู่เลย รนไฟให้ร้อนจิ้มไปเลยนะไม่ต้องไปซื้อดอกสว่านให้มันแพงนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ความเป๊ะแนะนำดอกสว่านดีกว่านะครับ ดอกหนึ่งก็ประมาณ100 ถึง 200นะครับ แต่ผมไม่ซื้อดีกว่านะครับ เลือกที่จะประหยัดดีกว่า นี่ครับดูน้ำที่หยดนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เขาก็สูบน้ำจากบ่อขึ้นมานะครับ เป็นน้ำบาดาลนะครับ เห็นไหมครับ สีมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วย ใครชอบแนว เกษตรแบบนี้นะครับ ก็คอมเมนต์มานะครับว่าชอบแบบนี้นะครับ ก็ อันนี้ผมก็อาจจะมีปนๆไปหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็จะเข้า ฤดูไถนาแล้วนะครับ วันนี้ช่วงนี้ นะครับ นี่เราก็ต้องไปไถนาอีกนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ